โรงเรียนบ้านนาโพธิ์ ตั้งอยู่หมู่ สี่ ตำบลหนองปลาปาก อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ด้วยความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้านที่เห็นความสำคัญของการศึกษา และต้องการให้บุตรหลานมีความรู้ ความสามารถ อ่านออกเขียนได้ ปัจจุบันโรงเรียนบ้านนาโพธิ์ เป็นโรงเรียนควบรวมสองโรงเรียน โดยมีโรงเรียนหนองปลาปากจำปาทอง เข้ามาควบรวม ได้มีการเปิดทำการสอน สอง ระดับคือ ระดับก่อนประถมศึกษา และระดับประถมศึกษา โดยมีนางสาวชยานิต อินทวงศ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด แปดสิบสอง คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบสอง คน โดยมีโครงสร้างการบริหารงานโรงเรียนทั้งหมด สี่ กลุ่ม กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารงานทั่วไป คำขวัญของโรงเรียน โรงเรียนน่าอยู่ คู่ชุมชน ฝึกฝนคุณธรรม น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี สีประจำโรงเรียน ม่วง ขาว
ค่ะสำหรับโรงเรียนบ้านนาโพ อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตหนึ่งของเรานะคะ มีวิสัยทัศน์ในการ ที่จะสร้างคุณภาพผู้เรียนให้มีมาตรฐานตามการศึกษา ยึดหลักตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีทักษะการใช้เทคโนโลยี มีความปลอดภัย และเป็นพลเมืองดีสู่โลกอนาคตค่ะ ได้มีการบริหารจัดการสถานศึกษา อย่างปลอดภัย ให้ผู้เรียนได้เรียนอย่างมีความสุขตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการที่ว่าเรียนดีมีความสุข ยังได้มีการดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนอง คายเขตหนึ่ง แปด ข้อ ดังนี้ค่ะ
นโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตหนึ่ง นโยบายที่หนึ่ง พัฒนาการอ่านการเขียนภาษาไทย โรงเรียนบ้านนาโพธิ์ได้มีการจัดโครงการพัฒนาการศึกษาเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมวันสุนทรภู่สู่วันภาษาไทย เพื่อส่งเสริมและพัฒนาความสามารถทางภาษาไทยแก่นักเรียนตามศักยภาพ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมหน้าเสาธง ภาษาไทยวันละคำ และกิจกรรมรักการอ่าน มีการส่งเสริมความเป็นเลิศทางภาษาไทย ผลการแข่งขัน กิจกรรมเขียนเรียงความระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก ได้ลำดับที่หนึ่ง กิจกรรมคัดลายมือระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป สาม และ ป สี่ ถึง ป หก ได้ลำดับที่สอง กิจกรรมเขียนเรื่องจากภาพและแต่งคำประพันธ์ ได้ลำดับที่สี่ และเป็นสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้คะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายวิชาภาษาไทยของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ตั้งแต่ร้อยละห้าสิบขึ้นไปมากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ นอกจากนี้ คณะครูยังได้มีการดำเนินการจัดทำแบบฝึกเสริมทักษะการอ่านรู้เรื่องภาษาไทย ตามแนวทางการประเมินพิซซ่าสำหรับครูผู้สอน นโยบายที่สอง โรงเรียนสวยนักเรียนสดใสปลอดภัยทุกพื้นที่ โรงเรียนได้ดำเนินการปรับปรุงอาคารสถานที่ให้มีความปลอดภัยและเอื้อต่อการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา และมีผลการประเมินระดับ ห้า ดาว ในโครงการสุขาดีมีความสุข นโยบายที่สาม พัฒนาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร โรงเรียนได้มีการจัดกิจกรรมวันคริสต์มาส มีการเขียนการ์ดอวยพรเพื่อฝึกทักษะภาษาอังกฤษ มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก คะแนนเฉลี่ยรายวิชาภาษาอังกฤษสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ นโยบายที่สี่ พัฒนาเด็กปฐมวัยในทุกด้าน พัฒนาการด้านร่างกาย พัฒนาการด้านสติปัญญา พัฒนาการด้านอารมณ์ และพัฒนาการด้านสังคม นโยบายที่ ห้า การศึกษาแบบเรียนรวม โรงเรียนได้มีการรับเด็กเข้าศึกษา โดยไม่แบ่งแยกความบกพร่องของเด็ก และมีการจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ไอ อี พี คือ แผนการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการพิเศษ นโยบายที่ หก ขับเคลื่อนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน หนึ่ง กิจกรรมแนะแนว สอง กิจกรรมนักเรียน ประกอบด้วย กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมชุมนุม สาม กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ และโรงเรียนยังมีบริษัทสร้างการดี ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ป้องกันการทุจริต กิจกรรมค่ายดาราศาสตร์ สเต็ม โต้ลมหนาว ดูดาวที่นาโพ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์ ให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านนาโพ นโยบายที่ เจ็ด จัดการเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง และประชาธิปไตย การศึกษาเรียนรู้ท้องถิ่น นำนักเรียนไปทัศนศึกษา แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ความเป็นมาของอำเภอศรีเชียงใหม่ กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน เพื่อเตรียมความพร้อมผู้เยาว์ให้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีในสังคม และยังมีการบริหารงานโรงเรียนสุจริต นาโพโฟร์สตรองโมเดล โรงเรียนบ้านนาโพเป็นสถานศึกษาสีขาว สถานศึกษาที่ปลอดยาเสพติด และปัจจัยเสี่ยงทุกชนิด มีการดำเนินงานตามนโยบายด้านการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด การพัฒนาสถานศึกษาปลอดภัย ทั้งนี้ได้ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน และมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้นาแคร์โมเดล ทำให้ได้รับรางวัล สถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกทั้งยังได้เข้าร่วมโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก เป้าหมายเพื่อฝึกให้นักเรียนเป็นคนดีมีศีลธรรม ทั้งด้านมารยาทและฝึกบุคลิกภาพ มีการดำเนินงานจัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา นำนักเรียนเข้าวัดทำบุญ เพื่อส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมแก่นักเรียน สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม นโยบายที่ แปด บริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กให้มีคุณภาพ การบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก ด้วยระบบการจัดการศึกษาทางไกล ดี แอล ที วี เพื่อแก้ปัญหาครูไม่ครบชั้น